คำเตือน วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตาม วัยรุ่นที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้น
ไปอีกไหมโอ้วายมาอีก อู้คิวมาอีกมาอีกคิวมาอีกเอาเข้าไปครับตอนนี้คูณ37ครับเพื่อนๆคูณ41ไปแล้วครับ48คูณ41นะฮะ โอ้โหจบไปที่ super mega 1,900 เท่าไหร่ไม่รู้นะฮะดูไม่ทันนะวัยรุ่น <laughs> กราบสวัสดีพลพรรคนักปั่นทุกท่านด้วยนะฮะตอนนี้คุณกำลังอยู่กับ Channel เฮียแฟร์เฮียเฟียบาวรวย Channel นะฮะแล้ววันนี้อยู่กับเกมคลีโอพัตตานะฮะเฮียจะพามาซื้อฟีเจอร์โบนัสนะวันนี้มีงบมา 1,500 หมดแล้วหมดเลยหมดเลยหมดกันนะวัยรุ่นเรามาลุ้นตัวคูณกันก่อนตอนนี้มาเล่นพนันตัวคูณกันก่อนนะแม่พูดมากเอาสักหน่อย ตอนนี้เฮียเล่นในเวลา 11 โมงนะแล้วเล่นที่ bet 10นะวัยรุ่นโอเคตอนนี้ขอเพิ่มตัวคูณโอ้พระเจ้า โอ้ไปแล้ว750โอ้ พระเจ้า750สุดท้ายนะวัยรุ่นมาดูกัน โอเค10รอบสุดท้ายมาดูตัวคูณนะ อันนี้เป็นการพนันตัวคูณเพิ่มนะจะเป็นตัวคูณพบตัวคูณทบทุย จากคูณ1กลายเป็นคูณ4คูณ7คูณ10นะวัยรุ่น จัดไปตอนนี้ บวกไปที่คูณ3แล้วจังหวะนี้ยังไง บวกไปที่คูณ4ครับวัยรุ่นครับโอ้โหแล้วได้หมุนฟรี10รอบนะเป็นตัวคูณทบนะ จาก1ไป5เลยนะโอ้โหวายมาจังหวะนี้เป็นไงครับจาก1ไป5ครับวัยรุ่นโอ้โหตอนนี้ไปคูณ9ครับ8คูณ9เป็นเท่าไหร่72บาทฮะวัยรุ่น โอเค ขอให้ได้ทุนคืนมาก่อนเถอะจัดไป วายมาอีกจังหวะนี้135บาทครับแล้วไปต่อยังไงดีวัยรุ่นยังไงดี อ้าวโอ้ไม่ได้อะไรนะฮะมันเป็นตาราง3ช่องนะฮะเคียววัตตาและวายมาจังหวะนี้นะฮะคูณอยู่ที่คูณ21แล้วตอนนี้สัญลักษณ์คิวมาต่อเข้ามาอีกฮะ ไปอีกไหมโอ้วายมาอีกอู้คิวมาอีกมาอีกคิวมาอีก เอาเข้าไปครับตอนนี้คูณ37ครับเพื่อนๆคูณ41ไปแล้วครับ48คูณ41นะฮะ โอ้โหจบไปที่ super mega 1,900 เท่าไหร่ไม่รู้นะฮะดูไม่ทันนะวัยรุ่น <laughs> แต่ก็ยังดีฮะที่ได้มาตอนนี้เหลืออีก5รอบนะฮะ เงินรางวัล mega อีก450นะครับโอ เควัยรุ่นไปกันต่อฮะ ยังเหลืออยู่อีก4รอบอยู่ที่คูณ4-5เว้ย มันจะเข้ายากนะเพราะว่าตัวคูณมันเยอะ แต่ไม่เป็นไรยังมาอยู่ scatter มา1ยังไง เสียดาย โอเควายยังมาวายยังมา ขอหน่อยขอเยอะหน่อยโอ้โห12คูณ53ไปนะฮะเงินรางวัลก้อนโตเด้งขึ้นมาที่เท่าไหร่มาดูครับหมุนไป super mega 600กว่านะฮะ ได้อยู่วัยรุ่น เอาเว้ยเอาเว้ยอีกหนึ่งรอบสัญลักษณ์ A จังหวะนี้ต่อหน่อย14คูณ57ไปฮะมาดูครับ super mega 798 บาทครับวัยรุ่นอู้ นึกว่าจะเกลือซะแล้วนะฮะตอนนี้มาดูเงินรางวัลรวมทั้งหมด 4,059 บาทนะฮะจากทุน 1,500 บาท อ๋อ วันนี้ก็อุ่นใจพอแค่นี้นะฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เฮียแฟร์ด้วยนะฮะเป็นกำลังใจให้เฮียด้วยและพบกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดีครับ